พี่ธงก็ถือว่าทำผลงานได้ดีขึ้นเรื่อยๆ
อืม
อืม
ตอนนี้ตามหลังจ่าฝูงแค่สองคะแนน
คืออาจจะไม่ได้สวยงามมาเจ๊
อืม
คือมันมันอาจจะไม่ได้แบบโบ๊ะบะ
แฟนบีจีเองอาจจะต้องเข้าใจในฟุตบอลของพี่ธงด้วย
อืม
อืม
เพราะว่าพี่ธงทำตั้งแต่นครปฐมอะไรก็แล้วแต่เขาใช้เวลาพอสมควรนะกว่า
ครับ
มันจะดีขึ้นเรื่อยๆมันมันเขาเรียกว่าจะเห็นโครงสร้างที่มันแข็งขึ้นเรื่อย
จะจูนใช่ใช่ใช่ อ่าผมว่าโค้ชธงแกถนัดหลังสี่มากกว่านะครับ
ๆอืมจริง
พี่ธงถนัดอ่ะใช่
เออ
อืม
แต่ไอทีมที่มีตอนนี้มันเล่นหลังสี่ไม่ได้
ไม่ได้
ใช่
เพราะเล่นหลังสี่มันจะเป็นการฝืนถ้ามันจะเป็นหลังสี่อ่ะ
ด้วย
อืม
ควรมีอิรฟาน
อ่าใช่ใช่
อ่าต้องมีตัวแข็งแรง
แต่อิรฟานตอนนี้คือเจ็บอยู่
เออ
อืมอ่าใช่ถ้ากลับมาปุ๊บอ่ะปรับมายืนสี่ได้
นะ เออพอพอปรับได้
สุโขทัยแพ้ บีจี หนึ่งสองแม้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงโค้ชเกมนี้ใช่ไหมเปลี่ยนอะไรไหมสุโขทัยอ่ะ
อ่า อ่าสุโขทัยใช้คนรัก
ใช่ใช่
อืม
คนละ
พี่รักนะพี่ก็จริงๆ
ใช่ไหม
ครับ
พี่รักเนี่ยอยู่กับทีมมาตลอดอยู่แล้วตั้ง
เขาก็ทำอยู่แล้วนี่
ตั้งแต่ปีที่แล้วแต่ปีนี้เป็นพี่ชูมาเป็นโค้ชคู่แล้วกัน
ใช่ อ่า
อืม
แล้วก็มาเป็นพี่รักในเกมนี้
อ่ะก็แพ้
เออ
บีจี ไป หนึ่งสอง ครึ่งแรกก็สู้โอเคนะแต่ว่าพี่มุ้ยโดนเปลี่ยนตัวออกใช่ไหมเจ็บใช่ไหม
นาทีที่สิบ
อืม
พี่บอล
เก้าใช่ครับ
ใช่ใช่
เออนะก็ส่งดานิโล อัลเวสลงมาแล้วก็อ่า บีจีได้สองลูกจากจักรพันธ์ไพรสุวรรณแล้วก็ชนาธิปนะเปิดอ่าก็เลยอ่าเปิดสกอร์ได้เรียบร้อยแล้ว
ชนาทิพย์อ่า
อืม
เจยิงเจยิงไปแล้วลูกหนึ่ง
ยิงไปแล้วใช่ไหม
ใช่ยิงก่อน
ยิงอุทัยแล้วก็
นะ
หน้านี้
นี่ยิงอีกลูกหนึ่ง
อ่านี่ลูกหนึ่งนะก็ทีนี้มันมีคนสงสัยเรื่องสไตล์การเล่นของเฟรดดี้ อัลวาเรส
อ่า
กับเจชนาธิป
อืม
เหมือนมันมัน
จริงๆมันตำแหน่งเดียวกัน
มันยังไงมันมันหนุนกันไหมมันหนุนกันไหมหรือมันมันมันดึงกันหรือมันยังไงพี่จุดมองไงเพราะเล่นใกล้เคียงกันมากเลยนะ
คือพี่มองว่า อัลวาเรสอ่ะเป็นเหมือนมิดฟิลด์ตัวด้านข้างมากกว่า
อ๋
อืม
ตัดในเข้ามาเล่น invert เข้ามาแต่เจเป็นตัวที่วิ่งหน้าตรงได้ดีกว่า
อ อืม
อืม
อ่าเจวิ่งสังเกตเอาบอลที่ได้ประตูเนี่ยมาจากเจสอดเป็นแนวลึกจริงๆนะ
อืม อ่าอ่าอ่า
อ่า
นี่คือมันแตกต่างกันอัลวาเรสเป็นบอลที่ตัดในเข้ามาแล้วเล่นเท้าซ้ายเหมือนกันแต่
อืม
อ่า
เท้าซ้ายเนี่ยเขามีจุดเด่นคือที่พี่ไม่เห็นเขาคือความเร็วสู้เจไม่ได้
อ่าโอเคถูกถูก
อืมอืมใช่ใช่ใช่ด้วยด้วยด้วยรูป
ตรงนี้แตกต่างแน่
ถูก
ร่าง
เออ
อืม
แต่ตอนที่ บี จี ได้มาเนี่ยเป้าหมายคือจะเป็นปีกนะแต่พอเล่นไปเล่นมาไม่ใช่แล้วว่ะมันก็มาเลยมากองว่าตังเองเต้เอง
อืม
นะตรงนี้มันก็เลยทำให้เจบทบาทต้องขยับลายขึ้นไป
อืม
อืมอืม
ตรงๆอัลวาเรสก็เลยมาปะมาพิงอยู่ตรงนี้ ซึ่งตรงนี้มันสำคัญทำให้บุคลิกตอนที่เลือกมาแล้วมาใช้งานจริงมันต้องมาเปลี่ยนแล้วระบบการเล่นที่พี่ธงต้องโดนยังไงต้องหลังสามที่พี่พูด
เออ
อืมอ่าใช่ใช่
เปิดหัว
อ่าใช่ใช่ใช่
ใช่
เออแล้วตอนนี้หลังสามใน
ใช่
squad ตอนนี้ชมพไอ้เจ้ายูอ่าชมอ่าก็
ชนภัทรบัวพันธ์
อืม
ยังเป็นแกแล้วอะณเวลานี้ฮะมันมีคนเจ็บเยอะ
อืม อืมถูก
อ่าใช่
ที่หายไปคือโอเคท่านมุ้ยพร้อมเมื่อไหร่อะมันก็คู่เนี้ย
อ่า
ไอ้อะไรนะ
เซกเยฟ
อ่าเซเกเยฟเองก็จะ
อ่า
คู่เนี้ย balance ได้อยู่แล้วแล้วที่เหลือเนี่ยเอามาที่พี่พูดว่าเฮ้ยลองเล่นสามสี่สามเดี๋ยวเจไอพี่ธงก็
อืม ปรับเอา
อืม
สวยเลยนะของพี่ธงอ่ะสามสี่สามมาได้
อืม
ใน shape พี่อ่ะเอาเจไปเขาแล้วเขามีดัดอยู่ครั้งนึงเอาเจเป็นปีก
อ่า
อ่าใช่
แล้วมัน
อ่า
ใช่
หายไป
ใช่ใช่
อืม
เพราะมันไม่มีตัวที่มา support นะเต้เองก็ไปเล่นคู่ในกับตังอะดีที่สุดแล้ว
อืมอืม
อืม
เนอะ
ถูก ถูก
ก็
คือ
เรียกว่าลงตัวขึ้นเรื่อยๆแล้วกัน
ใช่ใช่มันใช้เวลานิดนึงอ่ะมันต้องใช้เวลา
นะใช้คำนี้แล้วกันใช้คำนี้แล้วกันเพราะว่าถ้าเราสังเกตจริงๆแฟนบีจีเองอาจจะต้องเข้าใจในฟุตบอลของพี่ธงด้วย
อืม
อืม
เพราะว่าพี่ธงทำตั้งแต่นครปฐมอะไรก็แล้วแต่เขาใช้เวลาพอสมควรนะกว่า
ครับ
มันจะดีขึ้นเรื่อยๆมันมันเขาเรียกว่าจะเห็นโครงสร้างที่มันแข็งขึ้นเรื่อย
จะจูนใช่ใช่ใช่ อ่าคือด้วยด้วยกราฟด้วยอะไรมันจะพัฒนาขึ้นเรื่อย
ๆครับ
คือในช่วงที่ผ่านมาก็ต้องยอมยอมรับพี่ธงโชคร้าย นักบอลเจ็บเยอะ
ใช่
อืม
พอมันเจ็บเยอะเนี่ยมันก็ต้องจูนใหม่ทุกเกมอ่ะ
ใช่
อืม
จูนน่งจูนนี่ค่อยๆจูนไปแต่สุดท้ายพอมันเริ่มเห็นตัวผู้เล่นเยอะขึ้น
ถูก อืม
อ่ะตอนเนี้ยที่ขาดก็ขาดแค่มุ้ย
อืม
ขาดเคลิต
อืม
คือมันมันเริ่มเห็นแล้วว่าเออมันมีตัวเยอะขึ้น
อ่า อืมอืม
ใช้งานได้เยอะขึ้น
ส่วนจังหวะใบแดงของจักริดเวชพิรมก็ชัดเจนนะ
อืม
ใช่
กระโดดแล้วก็ไปแถม
ยกขา ยกขาสูง
ยกชัดเจนชัดเจนก็ไม่น่ามีอะไรอ่าส่วนลูกที่ไล่มาจากสมคิดชำนาญศิลป์ก็ไม่ทันแล้ว
ครับ
สุโขทัยก็แพ้รวดในลีกสี่นัดติดเลย
อืม
อันนี้น่าสนใจกว่า
เออ
น่าสนใจกว่ายังยังจะเป็นพี่รักเหมือนเดิมไหม
เออน่าดิ
เพราะว่าพี่รักจริงๆก็เป็นขัดขัดตาทัพตั้งแต่ปีที่แล้ว
อ่าใช่ครับ
อ่าแล้วแล้วแล้ว
จนพาทีม
ไปเรียน
รอดไงใช่
รอดตกชั้น
ใช่
แล้วรอด
จนตอนนี้เพิ่งกลับมาแต่มันอยู่ในสถานการณ์ที่ แพ้สี่เกมติดพี่จุน
เออ
คือตัวผู้เล่นมันไม่สามารถที่ขยับได้ในช่วงเวลาที่เขาเรียกว่าตลาดยังไม่เปิด
จ้ะ
แต่ในช่วงเวลาเนี้ยจะ
อ่า
squad ทีมในเจอกับทีมที่ในระดับเดียวกันอ่ะต้องเอาตัวรอดได้เชื่อว่ารักเองรักอยู่กับทีมมานานอ่ะนะ
อืม ฮะ
พี่เชื่อว่าน้องก็มีความตอนที่หนีตายได้เก่งมากนะ
อืมใช่ใช่
น่าถูก
พี่ยังเชื่อว่าเออเนี่ยว่า
รอด
ถูก
เขาแก้ไขเออพี่
เฉยอ่ะ
อืม
ยังมองว่า
เออ
น้องทำได้พี่ยังมองว่าเฮ้ยให้เวลาอีกนิดนึงตรงนี้อ่ะมารับใน
โอเค
และและสมมติสมมติว่าถ้าเลขสองเนี่ยมีคนกลับมาเป็นต่างชาตินะ
ช่วงไม้ต่อ อืม
สมมติสมมติกลับมาหนึ่งคน
อืม
อืม
เออ
สมมติชื่อชื่อย่อได้ไหมสมมติท่านอ่ะ
อิฟสันเมโลสมมติ
อ่ะสมมติ
อ่า
สมมติเออสมมติอิฟสันเมโล
นะสมมตินะอ่ะสมมติ
สมมุตินะอ่าอ่า
กลับมาแล้ว
อสมรอ่ะ
เออแล้วแล้วตัดกองหน้าอีกคนหนึ่งออก
อืมตัดใคร
อืม
คือ
ออกสมมติสมมติตัดใครออก
อ่าโบนิยาโบนิยาโบ
ดูดูดู โบริยัน
อ่า
นิยาเออโบนิยาออกแล้วเอาอิฟ
สันโบริยะ
อ่า
อิฟสัน
เมโล
กลับมาคู่กับจอห์นบาโจ
อ่า
อืม
อันนี้จะดีขึ้นไหม
ความสัมพันธ์ง่าย
อืม
มันไม่ต้องจูนอะไรเยอะความเข้าใจกันแต่ว่าในมุมที่บอกว่าสภาพร่างกายเขาเขามีเกมขนาดไหนมา
อืม เขามีชื่อเล่นในทีมต่างประเทศแล้ว
อืมไปดูความฟิตด้วยใช่ไหม
เออใช่
ต้องกลับมาพี่พี่หมอว่ามิโลเองโอ้โหบอลไทยรู้ไส้รู้พุง
เขาเข้า
นะ
อยู่แล้วแล้วเป็น
เออเข้าเข้าทางอยู่แล้วใช่
leader ด้วยนะเป็น
อืม
ใช่ใช่
เบอร์สิบ
อ่ะก็เดี๋ยวรอดูนะสำหรับสุโขทัยอย่างที่พี่บอลบอกก็แอบน่าเป็นห่วงแต่พี่จุดบอกว่าให้โอกาสโค้ชรับไปก่อน
ครับ
ใช่ใช่
อืม
นะอยู่กับทีมมานานน่าจะรู้
ใช่
character แล้วก็คุ้นชินเป็นอย่างดี
เหมือนอุทัยแหละเหมือน
อ่า
อ่าตามนี้
อุทัยผิวเหมาะ
อืมอ่าถูกถูก
<laughs> ใช่ใช่เหมือนโค้ชเมืองทองนะ
ถูกถูก
ใช่
ส่วน บี จี ก็ชนะสี่จากห้านัดในลีกนะแล้วก็พี่ธงก็ถือว่าทำผลงานได้ดีขึ้นเรื่อยๆตอนนี้
อืม
อืม
ตามหลังจากฝูงแค่สองคะแนน
คืออาจจะไม่ได้สวยงามมาเจ๊
อืม
คือมันมันอาจจะไม่ได้แบบโบ๊ะบะคือทุกคนจินตนาการว่าพอ
อืม
อ่าเข้าใจเข้าใจ
มีเจ
ต้องเหนือ
เข้าใจ
พอมีตังพอมีเต้
อืม มีมุ้ย
ไม่เสมอไปนะ
อืม
เออมันต้องแบบโอ้โหต้องสวยหรู
เพราะถ้าเกิดโบ๊ะบังนะเชลซีต้องโบ๊ะแล้วนะตอนเนี้ย
เฮ้ยขึ้นมาแล้ว
โอ้เชลซีดีมากนะพี่
ดีมากใช่
เออ
พี่จุน
ใช่ใช่ชนะสามเกมเนี่ยสองเกมติดหลังจากมีสปอนเซอร์แปะหน้าอก
เออใช่ไหมใช่ไหม อากาศนี่ไงพอเงินเข้าแล้วอะไรมันก็ดีขึ้น
อ๋อใช่เออเออเออโอเคโอ
เออ
เออ
เคโอเค
เนี่ยเขาบอกว่าอ่าผมว่าโค้ชธงแกถนัดหลังสี่มากกว่านะครับ
อืมจริงด้วยสไตล์อ่ะ
ก็ก็ด้วยสไตล์แกจากการทำนครปฐมก็หลังสี่นี่ใช่ไหมแต่อย่าลืม
ก็ใช่ แต่ทีมมันไม่ได้ไง
ใช่
พี่ธงถนัดอ่ะใช่
เออ
อืม
แต่ไอทีมที่มีตอนนี้มันเล่นหลังสี่ไม่ได้
ไม่ได้
ใช่
พอเล่นหลังสี่มันจะเป็นการฝืน
เออ
พอฝืนน่ะอ่ะยกตัวอย่างฝืนง่ายๆเลยนะเกมกับน่าจะเป็นประจวบ
อ่า
เล่นหลังสี่เหมือนกันมันเล่นไม่ได้แต่พอปรับเป็นหลังสามปุ๊บอะ
ใช่ อืม
มันดู smooth ขึ้น
เพราะว่าอ่ะถ้าถ้ามองอย่างนี้ได้ไหมพี่จุนฟูลแบ็กกับวิงแบ็กหน้าที่ต่างกัน
ต่างๆ
ถูกไหม
อ่า
ใช่ครับ
พอพออาสันติภาพเอง
ถูก
อืม
อ่าพออย่างวัฒนากรเองอะไรอย่างเงี้ย
อืมอ่ะ
อ่า
มาเล่นฟูลแบ็กอ่ะพี่จุนพี่จุน
อืมอ่ะโอเค
วางวางให้วางให้เราดูหน่อยว่ามันต่างกันยังไงเผื่อหลายคนไม่เข้าใจ
โทษทีครับ มันต่างเนี่ย คือตอนเนี้ยปัญหาที่ บี จี เจอคือคู่เซนเตอร์เนี่ย
อืม
ถ้าเล่นคู่เนี่ยอันตราย
อืม
เพราะว่าหนึ่งต่อหนึ่งเอาไม่อยู่
อืม
อื
<laughs> และช้ากว่าแล้วก็ที่ที่บอกว่าทำไมต้องเป็นหลังสามเพราะมันสับกันสอดได้จักรพันธ์เองก็จะเป็นตัว
ม อ๋อ
leader
ก็คือมีมีชนให้คนหนึ่งก่อนอีก
อ่า
ใช่
และ
คนเจ็บ
ใช่มัน delay ได้
แล้วก็มีมีตัว
ถ้า
spare อีกตัวหนึ่ง
อืม
ถ้ามันจะเป็นหลังสี่อ่ะ
ด้วย
อืม
ควรมีอิรฟาน
อ่าใช่ใช่
อ่าต้องมีตัวแข็งแรง
แต่อิรฟานตอนนี้คือเจ็บอยู่
เออ
อืมอ่าใช่ถ้ากลับมาปุ๊บอ่ะปรับมายืนสี่ได้
นะ เออพอพอปรับได้
อ่าทีนี้มันก็สนุกแล้วถ้ายืนหลังสี่ก็กลางก็ได้เพิ่มตัวลุกขึ้นมาอีกคนหนึ่งเจกับอาวาเลสไปเลย
อ่า
อ่
อ่าอ่า
อ่าแล้วก็มี
า
ถูก
ตังอยู่หรือว่าจะตังเต้แล้วก็เจอย่างเงี้ยอ่ะแล้วก็อาวาเลสไปอยู่ข้างบน
อ่า อ่า เอาเลนดันไปเดินสูงเล่น
อ่
ใช่
อ่า
า
ทั้งหมดแล้วก็แบ็กก็เป็นแบ็กธรรมชาติที่เล่นเกมแต่ทีเนี้ยแบ็กบีจีไม่ใช่แบ็กเกมรับ
นั่นน่ะดิพี่จุนคือ
หลังมันละ
ที่เจ๊พยายามจะให้พี่จุนสื่อเนี่ยคือฟูลแบ็กเนี่ยมันต้องเล่นเกมรับเป็นหลัก
ใช่
อืม
ถูกไหมแล้วไอ้
ใช่
additional หรือว่าที่เสริมก็คือเล่นเกมรุกได้ดีบ้างแต่ถ้าวิงแบ็กเนี่ยคือมึงเน้นรุกเลย
ใช่ อืมธรรมชาติมันเป็นตัว
อืม
อ่าใช่ไหม
พุ่งอยู่แล้วมากกว่าตัวที่ปิดในแล้วมารอตัดอะไรเงี้ยหรือป้องกันลูกกลางอากาศได้ด้วยแต่ที่เล่นหลังสามเพราะว่าความแข็งแรงตรงนี้มันจะช่วยในเรื่องของการป้องกันลูกกลางอากาศ
อ่าใช่ใช่ อ่า
แล้วความสัมพันธ์ในสามคนดีด้วย
อ่า
อืม
พี่มองอย่างนี้นะ
โอเค
อืมให้เวลา
อ่านี้อันนี้ที่ถามเผื่อแฟนๆสงสัย
ครับครับ
ได้ครับ
จะได้เข้าใจตรงกันแล้วก็เดี๋ยวรอดูว่าสุดท้ายถ้าเอริฟานกลับมาหรือว่ามีทางเลือกใหม่
อืม
พี่ธงจะกลับมาใจหลังสี่หรือเปล่า
อืม
อืม
เดี๋ยวรอลุ้นกันกันแล้วกัน
ใช่ครับ
นะเดี๋ยวรอลุ้นกัน